สวยงามเลยทีเดียวค่ะ การแสดงจากชมรมพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลแกลงมาให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ดำ
เดี๋ยวเราก็มอบดอกไม้กันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมีการมอบบัตรเล็กน้อยสักครู่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวผู้แสดงทั้งหมดอย่าเพิ่งลงจากเวทีไปไหนนะคะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ
และ ครับ แล้วก็จะมาถึงช่วงเวลาระทึกใจ
ค่ะ
ผลคะแนนผู้เข้ารอบ5คนเนี่ยอยู่ที่มือผมแล้วเรียบร้อย
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าชุมชนไหนจะเป็น
<laughs> ครับผม
หนึ่งใน5บ้านนะคะ
ใช่ นางงามทุกคนเตรียมความพร้อมด้านข้างนะครับเดี๋ยวขึ้นมาเดินมาแล้วก็เดินไปโชว์วิวด้านหน้าแล้วก็มา
ค่ะ ค่ะ กลับมายืนรอนะคะค่ะ
ด้านหลังเรา มายืนรอด้านหลังเรานะครับ
อันนี้ก็เป็นผู้เข้าประกวดหรือเปล่าเอ่ยเกรียงไกรกิติไพศาลสิงห์นะคะพร้อมด้วยท่านสมปองงามเสงี่ยมทั้งสองท่านนะคะได้ขึ้นมอบเกียรติบัตรให้กับ ผู้ทรงคุณค่าของเราทั้ง3ท่านนะคะได้แก่คุณลัดดาตั้งสงบค่ะคุณสิริพรโพทองและคุณทัศนีวิสุทธาธรรมค่ะเดี๋ยวให้นักแสดงทุกท่านอยู่เป็นเพื่อนกับเราก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวอยู่ร่วมแสดงความยินดีกับทั้ง3ท่านบนเวทีนี้ด้วยค่ะ เอ๊ยยังไงเอ่ย
<laughs> อ๋อ
เขาเป็นนักแสดงรับเชิญที่แต่งกายเป็น
ใช่ เป็นเปรตเป็นสัตว์นรก
สมมุติเป็นสัมภเวสีคือเปรตนั่นเองค่ะ
นะครับสุดยอด
ค่ะ
แบกบนหัวศีรษะเนี่ยโหหนัก เลยครับลูกมาเลยครับเดี๋ยวจะได้ไม่ช้าไม่ดึกมากนะครับ
ค่ะ
นางงามมายืนรอเลยลูกตั้งแต่นี้
ขอขอบคุณชมรมพัฒนาสตรีเทศบาลตำบลเมืองแกลงค่ะชมรมน้องใหม่ของทางเทศบาลของเราค่ะ
ขอบคุณครับ